ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ มาพบกันที่สถานีรถไฟหัวตะเข้นะวันนี้เราจะมาดูขบวนรถธรรมดาที่ สองเจ็ดเจ็ด กรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับอาจจะเข้าจอดที่สถานีหัวตะเข้ ตอนนี้นะครับขบวนรถก็ได้ออกจากที่หยุดรถพระจอมเกล้านะ ที่หยุดรถพระจอมเกล้ากับสถานีหัวตะเข้เนี่ยก็อยู่ไม่ไกลกันนะ จริงๆก็สามารถที่จะเดินไปสู่กันได้เนาะ เห็นดวงไฟมานะครับ น่าจะ Alsthom นะครับ Alsthom เนี่ยวันนี้อากาศก็ดีนะฮะสถานีหัวตะเข้ ฝนตกทั้งวันเลยนะ นานๆนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศนะมาดูรถไฟสายตะวันออกกันบ้างนะครับ เสียงเครื่องกระหึ่มนะครับ Alsthom ก็จะเป็นหมายเลขอะไรมาลุ้นกันนะ โหสุดยอดนะครับ อ่า เอ็ม ที ยู นะครับเครื่อง เอ็ม ที ยู อ๋อเป็นพี่ใหญ่ Alsthom นะครับ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ให้สัญญาณธงเขียวนะ ไปแล้วครับ สองเจ็ดเจ็ด กรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับ อ่าตู้สุดท้ายสวยงามครับ โอ้โห วันนี้พี่ใหญ่มาเองนะ Alsthom สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปแล้วนะครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนที่สถานีหัวตะเข้นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ